สบายสบายใส่เราครับผมของฝากจากหนองมน ไม่ใช่มีแต่ข้าวหลาม มีนะข้าวหลามอะแต่กินหมดไปแล้ว <laughs> ไม่ทันได้รีวิวเลย นั่นแหละ อร่อยจน ไม่ไหวนะกินก่อนไม่ไหวอ่ะอันนี้เป็นของฝาก ของแม่ละเอียดนะโอ้โหนี่มีหลายอย่างนะพวกของแห้งของทะเลแต่ว่านี่เป็นปลาหมึกครับผม100 บาทเดี๋ยวมาลองชิมอร่อยไหมของฝาก
ได้กินกัน
ฮะ น่ากินจัง น่ากินหมดอ่ะนะมือยังคานะอยู่เลยอ่ะชิม เป็นปลาหมึกแบบ ปลาหมึกอบแบบโหแบบน่าจะหวานๆนิดๆอ่ะลองชิมก่อนมันแบบทรงมันหวานอ่ะ มาตัดเลย มาเดี๋ยวลองชิมกันโอ้เป็นปลาหมึกกรอบนะลองชิมกันอ่ะ เห็นไหม เป็นหมดอ่ะนี่
กินทำไมอ่ะ
อยู่ในความมืดว่ะ กินไม่มีมารยาทเลยอยู่ดีก็กินเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่สวัสดีไง
ไม่มีมารยาท สวัสดีค่ะ
มึงเหรอ
สวัสดีค่ะ เดินจากมือ
กินด้วยเหรอปลาหมึกอ่ะ
อืมค่ะ
ชิมเนี่ยอ่ะอร่อยไหม
อร่อย
ขอบคุณครับยัง
ชอบ
ของครับป้า
เคยไม่เห็นเคยกินปลาหมึกเลย เห็นแล้วบอกว่าน่ากินจัง
อังไก่ไก่ อังไก่ไก่
100มีกี่อันก็มา
ใหญ่
อังไก่ไก่เหรอ
1 2 3 4 5 6 7ตัวปะ นี่ ว้าวดูงี้เหมือนเนี่ยนะกล้วยตากไม่ใช่กล้วยทอด มันคือปลาหมึกนะ จิ้ม เอาอีกไหม
ครับ
อีกไหม
ครับ
อ่ะหักไปเลยหัก
ครับ
นั่นแหละบีบไป โอ้กินเป็นไหมไม่เคยกินนะเนี่ยกินชอบอ่ะมันหวานใช่ไหม
ครับ
รสชาติเป็นไง ฮะ
หวานหวาน
เดี๋ยว
ไม่หวานมากอ่ะมันกรอบกรอบ
กินให้หมดก่อน
หวานหวานแล้วก็ไม่เผ็ดมาก
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวเลยเหรอ
ไม่หวานเลยเนาะหวานเจี๊ยบ
หวาน
มันไม่เหมือนปลาหมึกเลย คือมันกรอบหมดแล้ว คล้ายๆปลาหมึกสควิกลี่ที่ขายอ่ะ อย่าดึงอย่าดึง
ใจเย็นๆกินให้หมดก่อนในปากอ่ะ
เฮ้ย เสียงดัง
นั่งลง
คือถ้าคนชอบกินปลาหมึกกรอบก็น่าจะชอบ แต่เราว่าหวานไปแต่ก็ใช้ได้100ก็ถือว่าคุ้มเนาะ
เฮ้ย
หวานเลยแหละมันเหนียวติดมือนะ ให้เข้าไป
อันไก่ไก่
ถอยอันใหญ่ๆเลยละ
อันเด็กครับ
ให้กี่คะแนน
ฉันชอบกินไม่เจ็บ
ให้10 คะแนน
ไก่กีบ
ฉันชอบกินปลาหมึกนี้
คือถ้าคนชอบกินปลาหมึกหวานๆก็ชอบแบบแต่วันนี้ไม่ค่อยกินปลาหมึกมากินไป โอเคเยี่ยมกี่คะแนน
กิบเปล่า
19คะแนน คะแนนเต็ม10ให้19
ถือดีค่อยกิน
โอเคมันจะออกหวานๆเลยอะ
อังเปรี้ยว
สำหรับต่อ ก็ ไม่ให้คะแนนดีกว่า <laughs> ก็ไม่ค่อยชอบแต่ก็กินได้
อ่ะ
ถ้าให้ซื้อเองแบบนี้ไม่ซื้ออะแต่เขาเอามาของฝากก็คือของฝาก
ไก
ปลาหมึกเชื่อมกรอบ บายครับ บาย
ไกไก
ติดลิ้นนี่ ติดฟันติดฟันเข้าเหงือก
มาตั้งโก
เฮ้ยมานี่
ไปแล้วครับความชอบก็บอกแล้วว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน สบายสบายใจแล้วครับผมบ๊ายบาย
ไกไก
ชอบกินปลาหมึกมากนะแต่ว่า กินปลาหมึกแบบเนี้ย เรารู้สึกเหมือนมันกรอบแบบกรอบมันเหมือนไม่ได้ ไม่เชิงกับรสปลาหมึกมากเท่าไหร่ ให้คนชอบเขากินแล้วกัน ก็กินเพลินๆก็กินได้เพื่อนนั่งกินแล้วดูหนังเนี่ยกำลังดูหนังอยู่โอเค
มา
ยังอยากกิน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 
กินเพลินๆได้นะ แต่ก็เพลินดีนะ
อยากกินกินกิน
มันเหมือนเราเคี้ยว
เดินก่อน
อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ไปละ